เกิดสภาวะแพนิคก็คือเหมือนกับว่าควบคุมตัวเองไม่ได้ เราทำอะไรเราก็ไม่รู้สึกตัวอะไรเงี้ย โชคดีที่ว่าวันนั้นสามารถที่จะแบบตั้งสติจอดรถได้ แล้วเดินเข้าไปในห้าง พอเข้าไปในห้างปุ๊บแล้วเหมือนกับว่าเราควบคุมอารมณ์ไม่ได้ ก็เกิดการอาละวาดทำลายข้าวของอาละวาดโวยวายในห้าง
อืม
อาการมันเหมือนว่าเริ่มแรกจากการที่เรานอนไม่หลับมานานๆ แล้วเราคิดมากวิตกกังวล แล้วพอนานไปนานไปมันเหมือนกับว่าเรามีความรู้สึกหวาดกลัว กลัวทุกสิ่งทุกอย่างกลัวความมืด กลัวนก กลัวหนู กลัวหมดเลยที่ผ่านเข้ามาในชีวิตประจำวันเนี่ยบอกสาเหตุอะไรไม่ได้ เอางี้ละกันแพนิคเนี่ยมันจะมีความกลัวใช่ไหมกลัวแบบที่สุดเลยอะกลัวจนเรามีความรู้สึกว่าเราอยู่ๆไปแล้วเราอยากตายแล้ว
ค่ะ
กินยาเนี่ยมันกินยากล่อมประสาทชุดแรกไปเนี่ยมันเปลี่ยนไปอีกชุดหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องเลิกชุดแรก
ค่ะ
พอเลิกชุดแรกปุ๊บเกิดอาการติดยา อพอกินยาบาลานซ์มิวคอไปเนี่ยพอเจ็ดวันความกลัวมันค่อยๆหายไปหายไปจากการที่ว่าพอเริ่มมืดปุ๊บเริ่มกลัว
ค่ะ
ความกลัวมันหายไปหายไปหายไป จนมีความรู้สึกว่าความกลัวมันมันไม่มี